อน อาร์ อี ซี ยู ทั้งหลาย ห้า เมษายนร้อนเหลือเกินร้อนเหลือเกินร้อนเหลือเกิน Heat Wave จะมานะครับ รับรองได้ว่าทั่วประเทศที่ร้อนสุดคงจะถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียสแน่นะครับ คงจะทางอีสานนะครับ เตรียมตัวให้ดี อย่าออกไปเจอ Heat Wave นะที่เสียชีวิตกันดูสิครับ คุณชนสวัสดิ์เอ่ยเมื่อวานนี้มีนักกีฬากอล์ฟเป็นลมไปคนอีกนะ Heat Wave เนี่ยนะที่อินเดียเนี่ยจะเสียชีวิตเยอะมากเลย เรากำลังเข้าหน้าร้อนจัด แล้วเมื่อวานนี้มีเพื่อนมาจากเชียงใหม่ครับเขาบอกเชียงใหม่ อันดับที่สี่ของโลกที่อากาศเสียนะครับ ร้อนด้วย อากาศเป็นพิษก็มีควันเผาก็หมดเลย เชียงใหม่เป็นจังหวัดที่ไม่น่าอยู่ไปแล้ว ไม่น่าเชื่อเลยครับ แล้วพวกเรานักบริหารถ้าผมเป็นผู้ว่านะ ผมจะทำกันหรือผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมจะสั่งให้ กระทรวง สิ่งแวดล้อมไปทำวิจัยมาสิ เครื่องมือในการดูดควันพิษ ทั่วโลกเขาก็ทำอิสราเอลเขาก็ทำดูดควันพิษลงมาปล่อยในน้ำ นะจับคาร์บอนออกมาละลายคาร์บอนออกมาเป็นคาร์บอนผงฝังใต้ดิน มันมีอยู่ในเรื่องโลกทำไมเราไม่คิดอย่างนี้ทำไมเราไม่คิดเชิงวิทยาศาสตร์ ผมฝากไว้นะครับ รวมทั้งผู้ว่ากทมของเราด้วยนะครับ ท่านก็ยังวิ่งตอนเช้าอยู่ เพราะตอนเช้าอากาศดีมากนะครับ ลองวิ่งตอนสายหน่อยที่ที่มันร้อนจัดอากาศเป็นพิษ และท่านให้มือขวามือซ้ายของท่านที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ innovative ทั้งหลาย ทำกรุงเทพให้ปลอด คาร์บอน ซี โอ ทู จุดสองห้า ได้ไหมคาร์บอนนี่คือถ่านนะครับถ่านนี้เป็นประจุไฟฟ้านะครับถ่านฝังดินเป็นปุ๋ยนะครับ เราไปขุดมาเผามัน เมื่อไหร่ถ่านอยู่บนอากาศมีปัญหาทั้งนั้น ดึงมันลงมาดินฝังไว้ใต้ดิน หรือแปรสภาพนะเป็นถ่านในการดูดของเสียถ่านนี่ดูดของเสียนะครับ เป็นถ่านก้อนดูดของเสียได้ ไปดูซะ มันมี wording เช่น carbonizer การลดควัน ควันที่ออกไปดูดควันพิษ ข้างบนนี่ครับ ลงไปในน้ำหรือเอา liquid น้ำมันไปดูดแล้วออกไปสั้น สอง carbon detector ที่ไหนมีนะครับ carbon detector ไป จับที่นี่มีเยอะ แล้วก็ที่อิสราเอลมันมีเครื่องมือครับ คาร์บอนมีประจุไฟฟ้าครับ เห็นไม้ที่ตียุงไหมครับ นั่นคือประจุไฟฟ้า ลองไปทำไม้ตียุงใหญ่ๆนะครับ ใส่ประจุไฟฟ้าไป พอคาร์บอนมันผ่าน มันก็จะเจอตัวนี้แล้วก็ตกมาข้างล่าง นี่คือใช้วิทยาศาสตร์ทำ ไม่ต้องใช้โดรนขึ้นไปแล้วครับ ส่วนความร้อนนั่นก็ใช้อีกวิธีหนึ่ง ทำให้อากาศชุ่มชื้นนะครับ เอาพัดลมเป่าข้างล่างที่สิงคโปร์นะครับ สี่สิบ องศาเนี่ยหน้าร้อนก็ทำไงครับ เขาให้ทุกแห่งเนี่ยมีพัดลมใหญ่ แล้วเป่าออกมาเป็นไอเห็นไหมเหมือนที่เรามีพัดลมไปเนี่ย บังคับให้ทุกร้านเลยเนี่ยมีอย่างเงี้ย มันก็จะร่มเย็นเย็นขึ้น แล้วอยู่ในบ้านก็อยู่ในร่ม พอห้าโมงขอโทษครับ อากาศดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คืออากาศเสียกับกทม กทมเราอากาศเลวร้ายนะครับ แต่กทมเราที่ผมพูดติดเนื่องมาก็คือ จับมือกับไปดูที่เกาหลีเขาทำอะไรเกาหลีมีโครงการดีเยอะๆเลยเอา concept เขามาทำผมพูดถึงคลองชองเกซอนกับคลองเตยพูดทีแล้วนะครับพูดถึงวิธีการทำน้ำลดการน้ำท่วมกรุงเทพสไตล์เกาหลีเขาทำ embankment ยังไงเขาถ้าเอาน้ำยังไงเนี่ยครับ แล้วบริษัทที่ advance ที่สุดเกาหลีคือปตทเกาหลีครับปิโตรเลียมเกาหลีครับ มีการเปลี่ยนผลิตผลไม่เผาอีกแล้วเยอะแยะเลยพลังไฟฟ้าพลังลมโอ้มีเยอะเลยเปลี่ยนน้ำออกมาเป็นไฮโดรเจนนะ ไปดูงานนะผมอยากให้ไปดูเกาหลีอีกทีนะครับไม่ต้องไปไกลนะเราไปเกาหลีเนี่ยครับไปดูซิเกาหลีเมืองโซล เมืองใหญ่ที่สุดประชากรห้าสิบล้านคนของเกาหลีอยู่ในเมืองโซล ประชากรของเราประมาณยี่สิบห้าล้านคนในประเทศไทยอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ ฝากผู้ว่าไว้เพราะฉะนั้นโกอินเตอร์ขอให้เลือกเกาหลีเมืองโซล ใครมาเรียนทาง อี ซี ยู ปีหน้าผมจะพาไปดูโซลนะครับอีกรอบหนึ่งจะเชิญผู้ว่ารองผู้ว่านักตัดสินใจผู้ดูเรื่องคลองเตยบอกเนี่ยไปดูเกาหลีแล้วกลับมาพัฒนาไม่ต้องก๊อปปี้เขาเอาความคิดขึ้นมาพัฒนาช่วย ประเทศให้มันน่าอยู่ยิ่งขึ้นส่วนพวกเราก็อย่าทะเลาะกันมากครับกำลังเลือกตั้ง ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่มีพรรคการเมืองมากที่สุดในโลกมีกี่พรรครู้ไหมครับสี่สิบเก้าพรรค สี่สิบเก้าพรรคมากที่สุดในโลก พรรคที่มีพรรคน้อยที่สุดคือ จีนหนึ่งพรรคแต่กว่าจะขึ้นมาได้นะครับ ขึ้นมาถึงหนึ่งเนี่ยผ่านขบวนการเยอะๆ ประเทศที่มีสองพรรคคืออเมริกา นะครับประเทศนอกนั้น ที่ อังกฤษมีสี่พรรคประเทศไทยมีสี่สิบเก้าพรรคเพราะฉะนั้นการบริหารการเมืองประเทศไทยต้องเก่งจริงประสานงานประสานกันเข้าไว้รัฐบาลร่วมจะต้องมีอย่าทะเลาะกันให้มากนักอย่าด่ากันถึงขั้นแตกหักนะเขาบอกไม่มีศัตรูและเพื่อนในวงการการเมืองก็จริงของเขาก็ฝากทุกคนครับเลือกคนดีเข้าสภาครับ ไอ้คนที่ออกไปแล้วด่าคนอื่นนิสัยใจคอไม่ดีนะครับคนเลวอย่าให้เข้าสภาพระเจ้าอยู่หัวสอนไว้เลย เลือกคนดีเข้าสภานะครับขอฝากทุกคนไว้ อาร์ อี ซี ยู เปิด อาร์ อี ซี ดอท คอม ครับจะมีโปรแกรมใหม่ปีหน้าครับพาไปต่างประเทศใครมาเรียนอาจารย์มนพเรียน อาร์ อี ซี ยู Senior ต้องปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของโลกสงครามกำลังจะมาครับนะครับผมพูดหลายทีแล้วเงินกำลังจะเฟ้อมหาศาลข้าวของจะแพงเราต้องหัดสร้างอาหารไว้กินเองมีบือบ้านอยู่เองนะครับทำพลังงานเองทำซะทำซะนอกนั้นประเทศไทยเป็นประเทศโชคดีมากๆครับแต่รักกันไว้รักกันไว้นะครับรักกันเข้าไว้นะครับอยู่ระหว่างเขาสามเขาจีนอเมริการัสเซียให้ได้ท่านจะพวกเราจะมีความสุขสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ